วอลเลย์บอลหญิงไทยอัดฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง ลุ้นแชมป์ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเก็บชัยชนะนัดที่สองติดต่อกันหลังเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง เซตในศึก ห้า ที เอช ซี Women เอส วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสองจัดที่นินบินยิมเนเซียมเมืองนินประเทศเวียดนามเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเตรียมลงชิงแชมป์กับเจ้าภาพในแมตช์สุดท้าย รูปเกมการแข่งขันเซตแรกไทยเปิดเกมด้วยความผิดพลาดเล็กน้อยแต่แก้เกมได้ทันใช้บอลเร็วจากกัญญารัตน์ขุนเมืองและหัวเสาจากชัชชุออนโมกศรีปิดเซตชนะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซตสองเกมบุกของไทยยังคงเฉียบขาดทั้งบอลเร็วและหัวเสาเสริมด้วยจังหวะป้องกันเหนียวแน่นเอาชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด นำ สองถึงศูนย์ เซตสามฟิลิปปินส์เร่งเครื่องไล่ตามเสมอกันหลายครั้งก่อนชนะดิว ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ไล่มา หนึ่งถึงสอง เซต เซตสี่ไทยแก้ตัวจากเซตก่อนหน้าเปิดเกมนำและรักษาระยะห่างจนปิดแมตช์ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า สรุปผลไทยชนะฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบห้า เก็บชัยสองนัดรวดในสนามนี้ โปรแกรมนัดถัดไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพในวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยเพื่อชี้ชะตาแชมป์สนามสอง